ไม่ต้อง
อ่ะ
อายเขา
ครับครับ
ยังไม่เมาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกับช่องหากินซ้ำตาย Channel ครับผมวันนี้ แกงกบครับแกงกบ หลังจากไป ยกยอมานะครับ ข้าวเหนียวห่อนๆบานๆครับ
แซ่บเลยทีเดียว
อันนี้ครับย่างหอยครับ หอยเชอรี่เก็บขางคลองเมื่อคืนนะครับไปกับท่านโฆษกหมู่ว่าท่านโฆษกสิลงคลิปป่ะ
น้องคลิปยังได้แบดเบิร์นจะได้บันทึกบ่ได้บันทึก
นี่ครับ ย่างหอย หอยเชอรี่เก็บขางคลองครับ คนอย่างครับคนอย่าง ลงคลิปน้ำเขาเนี่ยออกคลิปน้ำเขาเนี่ย ซีรีส์นะครับนี่ซีรีส์โมเมนต์ซีรีส์ใน ไอแอปเปิลนะครับ ซีรีส์เมียซักครับ
พราน สัก
แต่แล้วผมเก็บเรือของประกาศสดเนี่ย
พานซัก เอ้าแม่นบ่ เขาบ่ฮู้ดอกเขาจำบ่ได้ดอกซักไหนซักนี่ครับ
เต็มใจ เนี่ย
ซักจึก ไปสู่คลิปสวดสวดนั่นนะโอ้ย
สั่งไม่เด้อซื้อข่อย
เป็นไงเป็นไง ซิมอันนี้ยังเขาเอิ้นยังก็
ต้มกบ
ต้มเหรอ
ต้มหรือออม
ต้ม
ต้ม อันนี้ต้มกบ
มันต้องสมๆออมต้องขมๆ
กบมาแต่ไส กบมาแต่ไส
โอ้ย ต้มอาจารย์
ยกยอยกยอ
บ่
ยกยอ
กบหนามาแต่ไส
นะ
ยกยอ
กบมาแต่ไส
โอ้ยยกย่อได้3ตัวครับ
บ่ซิมมึง
กล่องบ่ได้เอาไป
หันกล้องหันหน้ามาพี่หันหน้ามาหากล้อง แซ่บๆมึง
แซ่บเสย
มีแนวบ่กินน้ำบ่กินน้ำบ่
มันจะกินบางหันนี้
บ่ เอ้ยอยากกินน้ำเขามึงแบบแซ่บๆนะกินจังได
ขอทำข้าวใหญ่ๆหน่อย
เออ
อยู่ว่าตาเหลือง
ติดคอตาเหลือง
นี่ใส่นี่เลยใส่
มานี่นะครับ ซิม ไอ้ FC มึงเนี่ย
สิบสัก
หอย น้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่
นี่แดงครับ
ใครเมีย
โอ้ยเมียเห็นยังบ่เป็น ไม่แต่ละสักผ้าล้างถ้วย
นี่ว่าไปเป็นยังไง รสชาติ
โอ้ยแซ่บ
ยกโป้ได้บ่ <laughs> โอ้ข้าวเหนียวนี่หนึ่งเองหรือไผหนึ่ง
เนี่ยหนึ่ง
<laughs> ใส่บ่มีเมีย
แล้วน้อง
โอ้อันนี้ต้มกบมาตะบานนะครับ กบมาตะบานแม่นบ่ กบหน้าบ่นี่
เอ้ายัง
โอ้ยกบหน้าตัวนี้
ต้มมาแต่บ้านได้ไงต้มอยู่ห้องนี่แหละ
ต้มอยู่ห้องนี่แหละ แต่
เป็นยกย่อมาหันเลยกบ
แม่นบ่กบมาตะบานนะครับเอ๊ะผมไปซิมให้เบิ่งเนี่ย บัก ยังนี่ บักบวบ กบหน้าครับ
ฮ้อน
บูดบูดบูด ฮ้อนครับฮ้อนลวกปาก
ตีตรงก้มหน้า
โอ้อย่างหอยมึงไงครับ
สักคำโอโอ
ครับมึง
คำโอโอ
จัดขโมยโอ้มึง
โอ้แห้งหมดเลยอ่ะ
สดเลยบ่
สุดเลย
สดเลยเอา
มันเข้าแบบนี้
พริกแบนสดๆครับ คำโอไปเลย
เออ
Very good
พอเมามาอยู่
เออ
หน้าปกคลิป
ในเรื่องครับในเรื่อง
ตื่นมาอยู่หน้าปกคลิป
อยู่หน้าปกคลิปแล้ว โอเคครับ เสียวเซียวซิมเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียว
โอ้ หอยก็ฮ้อนเขาก็ฮ้อน
นั่นไงเดี๋ยวให้ทำใจก่อน
คำยังไงครับคำยังไง
คำโอ้หน่อย
ว้าตามข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ฟังก็ไม่ค่อยดี
โอ้ จวดจวดครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้
ต้องตามพี่ดูกันนะ
มึง ย่างหอยสิครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ครับมีแต่หอยใหญ่ๆนะครับ แซ่บครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม